โอเค สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรากลับมาอยู่ในหัวข้อ relation เนาะหรือว่าความสัมพันธ์นะครับ ซึ่งเด็กๆครับเข้าใจไหมครับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะมี 2 บทที่เป็นคู่กันใช่ปะคือความสัมพันธ์และฟังก์ชันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยพี่คัดสรรโจทย์มาให้เราเนี่ยเอาเป็นโจทย์ basic มาให้ก่อนเนาะโอเคเดี๋ยวพออัดเทปนี้เสร็จนะครับ พี่ต้องไปทำธุระสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวพี่ตัด transition ใส่ให้เนาะเราจะเอาโจทย์เสริมมาให้ด้วยนะครับ แต่พี่ว่าแค่นี้ก็น่าจะครอบคลุมหลายอย่างแล้วล่ะก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายไปเนาะ มาครับมาเริ่มกันเลยเนาะก็คือคู่อันดับคืออะไรครับคู่อันดับคือการนำของสองสิ่งนั้นมาเขียนกันอย่างมีลำดับ ซึ่งการเท่ากันของคู่อันดับนั้นนะครับ หน้าต้องเท่ากับหน้าและหลังต้องเท่ากับหลังนะจำไว้และเข้าใจไหมแม่งเชื่อมด้วยคำว่าและแต่ถ้าไม่เท่ากับเมื่อไหร่เนี่ยถ้ามันแบบว่าคู่อันดับที่ไม่เท่ากันอ่ะ มันจะเป็น หน้า ไม่เท่ากับหน้า หรือ หลัง ไม่เท่ากับหลังมันจะแบบนี้ส่วนใหญ่มันเชื่อมด้วยคำว่าหรือ เพราะคำว่าคือคู่อันดับอะถ้ามันไม่เท่ากันอะ ไม่เท่ากันแค่ตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าไม่เท่ากับแล้วโอเคปะมาพี่ก็มีโจทย์ให้เราดูเนาะเปิดมาหน้านี้นะครับจงหาค่า x และ y ที่ทำให้ไอ้คู่อันดับ x ลบ y เอ้ยคู่อันดับ x x ลบ y เท่ากับคู่อันดับ 2x ลบ3 x บวก y นะครับก็คือ เริ่มจากหน้าเท่ากับหน้าก่อนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือหลังเท่ากับหลังเนาะ ก็ได้ว่าอะไรครับ x เท่ากับ 2x ลบ3ก็ได้ว่า x เท่ากับ3แล้วก็ x ลบ y เท่ากับ x บวก y ก็ได้ว่า x ตัด x เนาะ 2y เท่ากับ0ครับ y เท่ากับ0ก็ได้ว่า x เท่ากับ3 y เท่ากับ0เนาะโอเคต่อมาคือการหาสมาชิกของไอ้นี่เนาะของไอ้ผลคูณคาร์ทีเซียนเราต้องเริ่มต้นก่อนครับว่าผลคูณคาร์ทีเซียนคืออะไรผลคูณคาร์ทีเซียนระหว่างเซต A และ B นะครับก็จะเขียนแทนด้วย A cross B เนาะหนึ่งอันนี้อ่านว่า cross อ่านว่า A cross cross B นะครับ cross ตัวเนี้ยcross หมายถึงเซตคู่อันดับนะครับที่ส่งจาก A ไป B โอเคปะอันนี้คือสมบัติของผลคูณคาร์ทีเซียนนะพี่แนะนำให้เราจำ ให้หมด ข้อแรกนะครับ common sense ว่า A cross B ไม่เท่ากับ B cross A นะครับในโลกฟังก์ชัน แต่ถ้า A cross B เท่ากับ B cross A นะครับก็ต่อเมื่อ A เป็นเซตว่างหรือ B เป็นเซตว่างหรือ A เท่ากับ B โอเคปะเชื่อไหมครับว่าหรือA cross B ก็ cross กระจายทั้งอะไรครับ cross กระจายทั้ง union intersect แล้วก็ difference เนาะ ใช่ cross กระจายได้แบบนี้ แล้วก็ A cross B ลบ C ก็เท่ากับอะไรครับ A cross B ลบ A cross C เนาะก็ตามนี้ แล้วก็ NA cross B นะครับ เท่ากับ NA cross NB เนาะอันนี้คือการหาไอจำนวนสมาชิกของผลคูณคาร์ทีเซียน มาก็มานั่งหาเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆเด็กๆก็แค่ดูว่ามันมีกี่ตัวแล้วก็จับคูณกันอ่ะอย่างเช่น อันนี้ก็คือมี A B C ใช่ป่ะเนี่ย A B C ก็คือ3 cross กับ A C ก็คือ2ก็ได้ว่า6 อันนี้ก็มี10ตัว cross กับ10ตัวนะครับ ก็ได้100เออ อันนี้ก็มี2ตัว cross กับอะไร1 2นะ2ตัวนะเว้ย เพราะว่าดูที่จุลภาคดิ มันมีแค่ตัวเดียวก็แสดงว่ามี2ตัวไง ก็คือมี1แล้วก็มีเซต2 3นะครับ ก็คือมี2ตัว ก็คือ2คูณ2ได้4อันนี้คือ1 2 3ครับ ก็3คูณกับ1เพราะว่ามีตัวเดียวเนาะ คือเซต1 2ก็1ครับ ได้3อันนี้ก็มี AB 2ตัวเนาะ cross กับ CA 2ตัวก็ได้4ครับ ถึงแม้มันจะซ้ำกันนะ แต่ว่านับแยกไปเลย ไม่ต้องนับแบบ เฮ้ย A B C A กูนับ A เป็น1แล้วก็งงว่า เอ้ย กูจะเขียนยังไงวะ คือนับแยกไปเลย หน้ามี A หลังมี A ก็ช่างมัน ก็นับแยกไปเลย ก็เลยได้เป็น2คูณ2เลยครับ เลยได้4อันนี้ก็ได้อะไร ได้2คูณกับ2เนาะ1 2คู่อันดับก็นับเหมือนกันนะครับ นับเป็น1เหมือนกันเนาะ เออ ก็คือมี1กับคู่อันดับ2 3เนี่ย ก็เลยมี2ตัวในตัวหลัง ก็เลยกลายเป็น4ตัวเนาะ ผลคูณจำนวนของไอเนี่ย ของไอการแจกแจงผลคูณคาร์ทีเซียนอ่ะจำนวนสมาชิกอ่ะ นั่นแหละ อ่ะต่อมาเนี่ยพี่จะสอนการกระจายผลคูณคาร์ทีเซียนเนาะ คือมันกระจายแบบนี้ครับ เราก็รู้ว่า A cross A B C cross A C เนี่ยมันมี6ตัวใช่ปะมันเกิดจาก A อย่างนี้ก่อน A ไป A A ไป C แล้วก็ไล่มานะครับ B ไป A B ไป C แล้วก็ไล่มาเป็น C ไป A แล้วก็ C ไป C ครับ จะได้เป็นคู่อันดับนะ จะได้เป็นคู่อันดับ AA คู่อันดับ AC คู่อันดับ BA นะครับ แล้วก็คู่อันดับ BC คู่อันดับ CA แล้วก็คู่อันดับ CC ประมาณนี้ ก็ใส่เซตเนาะเออ ส่วนนี้ก็ได้อะไรครับ1ไป1ก่อน แล้วก็1ไปคู่อันดับ2 3อันนี้ก็2ไป1แล้วก็2ไปคู่อันดับ2 3นะครับเอา เออ <coughs> ก็ได้เป็นเซตคู่อันดับ1 1คู่อันดับ1คู่อันดับ2 3นะครับ แล้วก็คู่อันดับ2 1คู่อันดับ2 2คู่อันดับ2คู่อันดับ2 3เนาะพูดยากนิดนึงเนาะเออก็แบบนี้ โอเค ก็เสร็จแล้ว มาอ่ะอันนี้ก็คือต้องเป็นความสัมพันธ์แล้วเนาะจะขึ้นเรื่องความสัมพันธ์แบบจริงจังละหลังจากที่เราอารัมภบทไอ้เรื่องก่อนขึ้นความสัมพันธ์มานานนะครับเราก็ขึ้นความสัมพันธ์สักทีโอเค ความสัมพันธ์นะครับก็คือความเกี่ยวข้องระหว่างสิ่งสองสิ่งนะครับ โอเค ทีเนี้ยมันจะมีการหาความสัมพันธ์เว้ยแบบนี้ คือความสัมพันธ์เนี่ยอันนี้เป็นทั้งส่วนเสริมบวกส่วนพื้นฐานเลยนะคือการเขียนความสัมพันธ์เนี่ยเขาจะมี2รูปแบบก็คือการเขียนแบบแจกแจงรูปแบบการกระจายนะครับ ก็คือจำไอ้เรื่องการเขียนเซตบอกเงื่อนไขได้ปะมันจะเป็นแบบนั้นนะนี่ไง การเขียนแบบบอกเงื่อนไข คือมันจะเขียนแบบนี้เลย คือเป็นเซตคู่อันดับ x y นะครับ เป็นสมาชิก a cross b อันนี้ก็คือผลคูณคาร์ทีเซียนเนาะ โดยที่ x คือ a นะครับ แล้วก็ y คือ b แล้วจากนั้นนะไอ้หลังคำว่าโดยที่อ่ะมันจะเป็นเงื่อนไขระหว่าง a b หมดเลยเว้ยซึ่งต้องอ่านดีๆ แล้วพอเราตีความอันนี้ได้เสร็จปุ๊บ เราจะตอบเขาเนี่ยส่วนมากเขาจะให้ตอบในรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือให้แจกแจงออกมาในเมื่อเราพี่พูดถึงตรงนี้แล้ว พี่ก็จะมาดูอันนี้ความสัมพันธ์บน ความสัมพันธ์บนเนี่ยคือสมมุตินะว่าความสัมพันธ์ r บน n เนี่ย คือไอ้หลังคำว่าบนเมื่อไหร่เนี่ย มันจะกลายเป็นไอ้ตัวนั้นนะ cross ตัวนั้นทันที เช่นพี่บอกว่าความสัมพันธ์บน n n ก็คือจำนวนนับใช่ปะมันก็คือจำนวนนับ cross จำนวนนับ เออนี้ domain range อย่าเพิ่งไปถึงมันเลยเนาะ โอเคก็มีประมาณนี้แหละ มาดูโจทย์กันเลย อันนี้ก็อะไรครับกำหนดให้ a เท่ากับเซต1ถึง10เนาะ และ b เท่ากับเซต2ถึง20 แล้ว b เป็นจำนวนคู่ด้วยใช่ปะเนี่ย มี2 4 6ถึง20นะครับ ต้องเขียนความสัมพันธ์ของตามนี้เลย 4.1 ถึง 4.4 นะครับ มันจะให้เรากระจายออกมาเป็นไอการแจกแจงอ่ะ เราก็ดูว่าเฮ้ยมันทำยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไร R เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก a cross b โดยที่ y เท่ากับ 3x ก็แสดงว่าเราจะแทน a เอ้ยเราจะแทน x เนี่ยเป็น a ซึ่งเมื่อน้องแทน x เป็น a แล้วอะไอค่าของ 3a อะมันต้องอยู่ใน b ด้วย พี่ทำให้ดู อย่างเช่นพี่บอกว่า พี่แทน x เป็น 1 3คูณ1ได้ 3 ใช่ไหมครับ คู่อันดับ1 3แล้วน้องก็คิดดูว่า3เนี่ยอยู่ใน b ไหมคำตอบคือไม่อยู่นะครับ ก็ไม่มีครับ ก็แสดงว่า1เนี่ยมันไม่มี นั้นพิจารณาใหม่2 2คูณ3ได้อะไรครับ ได้6 6มีอยู่ใน b ไหมครับคำตอบคือมี มันเลยถูกต้องเลยครับ ต่อมา3คูณ3ได้9 9ไม่มีใน b ใช่ไหมครับเลยไม่เขียน3คูณ4ได้12 12มีใน b ไหมครับ มี เพราะ b เป็นเลขคู่ที่หารได้2ลงตัวไง2 2 4 6 8อะไรพวกเนี้ยเออ แม่2อ่ะ2 4 6 8 10 12อะไรอย่างเงี้ย คือมันมีนะครับ ต่อมาเนี่ยถ้าแทนเป็น5 3 5 15ก็ไม่มีใช่ปะแทนเป็น6 3 6 18อันนี้มีนะครับ3 7 21ก็ไม่มี3 8 24ก็เกิน ก็มีแค่นี้แหละครับ ที่ทำให้ดู ก็มีแค่นี้แหละผม get ปะแต่ข้อต่อมานะครับ มันต่างกันก็คือ คู่อันดับ x y เป็นสมาชิก a cross a นะครับ โดยที่ y เท่ากับ 3x เนี่ย แสดงว่าอะไรครับ เมื่อเราแทน x เป็น a เนี่ย มันต้องอยู่ใน a ด้วย พี่ก็ลองแทนเป็น 1 ได้ว่า3คูณ1ได้อะไรครับ ได้3ก็ยังอยู่ใน a เนาะ แทนเป็น2ครับ3คูณ2ได้อะไรได้6ก็ยังอยู่ใน a ครับ แทนเป็น3ครับ3คูณ3ได้9ครับ ก็ยังอยู่ใน a เหมือนกัน ก็หมดแล้วครับ3 4 12คือมันอยู่นอก a แล้ว ก็ไม่มีแล้วครับ ก็แค่นี้แหละ อันนี้เรียกว่าอะไรครับ ตอบให้พี่ชื่นใจหน่อย ความสัมพันธ์บน ความสัมพันธ์ บนอะไร บน A นะครับ มันคือความสัมพันธ์บน A โอเค โอเคเด็กๆเรามาดู 4.3 กันต่อเนาะ R เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก b cross b นะครับ โดยที่ y น้อยกว่า x ลบ15เนาะ อันนี้คืออะไรครับ ความสัมพันธ์บน b เนาะ ก็ได้ว่าอะไร ต้องแทน x เป็น b นะครั้งเนี้ย ต้องแทน x เป็น b ละ เออ ลองดูนะครับ แทนเป็น2ปุ๊บ อะไรเอ่ยน้อยกว่าลบ13คืออะไร b อ่ะมันต้องน้อยกว่าลบ13เว้ยคือเซตคือไอสมาชิกของ b อ่ะมันต้องน้อยกว่าลบ13ซึ่งมันไม่มีใช่ปะก็เลยผิดเด็กๆคิดดูนะแทนเป็น4ต้องน้อยกว่าลบ11ก็ยังไม่มี แทนเป็น6ต้องน้อยกว่าลบ9ก็ยังไม่มี แทนเป็น8ต้องน้อยกว่าลบ7ก็ยังไม่มี แทนเป็น10ต้องน้อยกว่าลบ5ก็ยังไม่มีถูกปะแทนเป็น12น้อยกว่าลบ3ก็ยังไม่มี แทนเป็น14น้อยกว่าลบ1ก็ยังไม่มีใช่ไหมครับต้องแทนเป็นอะไร16ไง16น้อยกว่า1มีไหมก็ไม่มีอีกนั้นต้องแทนเป็น18แล้วครับ18น้อยกว่า3มีไหมครับมีครับคืออะไรคือ2ไง ต่อมาคือ20ครับน้อยกว่าอะไรน้อยกว่า5ก็คือ2นะครับแล้วก็4เออ แบบนี้ โอเคปะตอบแบบนี้นะครับ ต่อมาเนี่ยคือ R เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก B cross A นะครับโดยที่ y เท่ากับ 6x ลบ1เนาะ แบบนะพี่ขอดูก่อนพี่เขียนถูกไหมโอเคเขียนถูกหมด เสียวเสียวเสียวนิดนึงเอออย่าได้ตัดใหม่เออโอเค อันนี้ก็แทน x เป็น b นะครับแล้วก็ต้องอะไร 6b ลบ1อ่ะมันต้องอยู่ใน A ใช่ปะโอเค นั้นพี่ขอลองแทนตัวแรกเลยนะ แทนเป็น2ครับได้ว่าอะไร2 62ลบ1 11 11มีใน A ไหมครับพบว่าไม่มี เออ6อะไร6 6 4 24 24ลบ1ได้23มีไหมครับไม่มี คือเด็กๆพอพี่แทน2ตัวพี่เริ่มรู้แล้วว่าเขียนตามพี่นะ ยิ่งแทน b ค่า 6x ลบ1ยิ่งมากกว่า อะไรวะยิ่งมากกว่า10 <coughs> ซึ่ง max set A เท่ากับ10เพราะฉะนั้น R เท่ากับเซตว่างครับไม่มีความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นเคปะตอบแบบนี้ไปเลย อ้าวเวรกรรมเออแบบนี้ โอเคครับทันปะพี่ให้ดูข้อนี้อ่ะ โอเคครับมา อันนี้เป็นหัวข้อที่พี่เอามาเสริมเนาะเพราะว่าคือความจริงเราจะเอาไปพูดในหัวข้อนั่นอยู่ละไอหัวข้อ conic section กับ analytic geometry เนาะเดี๋ยวเราไปพูดอยู่ละกราฟ 3y เท่ากับ1ลบ 2x เนี่ยผ่านจุดอันนี้หรือไม่เขาว่าผ่านจุดนะครับก็คือแทนลงในสมการต้องมีค่าเป็นจริง ก็ลองดูครับ 3y เท่ากับ1ลบ 2x เนาะก็แทนเป็นอะไรลบ1อันนี้ก็แทนเป็น1นะครับ ได้เป็น3เท่ากับ1บวก2ก็ได้3ครับแล้วก็แสดงว่าอยู่ไงพอแทนลงในสมการแล้วมีค่าเป็นจริง จงหาค่า x ที่ทำให้ y เท่ากับ 2x บวก1อยู่เหนือแกน x คือแกน x อะแกน x นะครับมันคือสมการ y เท่ากับ0เนาะเพราะว่าอะไรอ่ะน้องดูแกน x อะมันอยู่ตรงนี้ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ซึ่งจุดนี้คือจุดที่ y เป็น0ใช่ปะมันเลยคือสมการ y เท่ากับ0ครับและเช่นเดียวกันแกน y ก็คือสมการ x เท่ากับ0ครับเพราะตำแหน่งที่ y ตำแหน่งที่แกน y มันตั้งก็คือตำแหน่งที่ x เป็น0ระวังเด้อ นั่นแหละพี่จะพูดแค่นี้ ซึ่งอยู่เหนือแกน x ก็คือ y อะไรครับอยู่เหนือด้วยนะอยู่เหนือแกน x ก็แสดงว่า y ต้องมากกว่าเท่ากับ0ครับเพราะฉะนั้นถ้า y มากกว่าเท่ากับ0แล้ว y คืออะไร 2x บวก1ใช่ปะแสดงว่า 2x บวก1ต้องมากกว่าเท่ากับ0ครับค่า x เลยคือค่าลบ1ส่วน2เลยครับ ส่วนนี้ก็คืออะไรจงหาค่า x ที่ทำให้ 2x บวก 3y เท่ากับ6อยู่ใต้แกน x ใต้แกน x ครับใต้แกน x คือ y น้อยกว่าเท่ากับ0เนาะ ก็ได้ว่า y น้อยกว่าเท่ากับ0ครับแล้วจาก 2x บวก 3y เท่า6ได้ว่าอะไร y เท่ากับ6ลบ 2x ส่วน3นะครับ เพราะฉะนั้นครับก็ได้เป็น6ลบ 2x ส่วน3น้อยกว่าเท่ากับ0ครับกลายเป็น 2x ลบ6มากกว่าเท่ากับ0ครับ x มากกว่าเท่ากับ3ครับก็แบบนี้ โอเคครับก็จบกันไปเนาะกับหัวข้อเบาๆแล้วก็เดี๋ยวจบเรื่องฟังก์ชันนะครับพี่จะแถมเรื่องการวาดกราฟเข้าไปให้เนาะใครมีเวลาก็ควรดูใครไม่มีเวลาก็กดคูณ2ดูเลยครับพี่ว่าสำคัญมากๆนะการวาดกราฟพี่จะอัดทุกเทคนิคที่มันเป็นการวาดกราฟแบบแปลกแปลกประหลาดอะที่มันไม่มีในโคนิกอะให้น้องไปเลยโอเคปะ มา ต่อมาเราจะมาดูโดเมนกับ range ต่อนะครับ <coughs> พี่แยกออกเป็น3อันเนาะคือถ้าเป็นคู่อันดับเนี่ยโดเมนคือตัวแรกของคู่อันดับเลย แต่ถ้าเป็นอะไรครับ ถ้าเป็น range เนี่ยคือตัวหลัง ก็คือค่า y ทั้งหมดอะถ้าโดเมนก็คือตัวด้านหน้าคือค่า x ทั้งหมด แล้วถ้าเป็นโดเมนนะโดเมนต้องจัด y เทอม x แล้วพิจารณาค่า x ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า y ได้แต่ถ้าเป็น range เมื่อไหร่นะครับให้จัดค่า x เทอม y แล้วพิจารณาค่า y ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า x ได้ส่วนไอ้เรื่องกราฟเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปพูดกันไอ้หัวข้อสุดท้ายเนาะ มันจะเหมือนกับการฉายไฟลงที่แกน x แกน y อะไรพวกเนี้ย แล้วก็การหาโดเมนนะครับพี่ขอให้เด็กๆระวังกรณีนี้ไว้ดีๆกรณีที่ถ้ามันเป็นกำลังสองนะครับมันต้องมากกว่าเท่ากับ0ถ้าเป็นแอปก็ต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับ แล้วก็ค่าในรากเนาะค่าในรากที่2เนี่ยค่าในรากคู่ อ๋อแป๊บนึงนะ <coughs> แล้วก็ส่วนไม่เท่ากับศูนย์มีแค่นี้ สุดท้ายค่อยๆปรับแต่งไปเรื่อยเนาะจนกว่าจะได้สมการตามที่โจทย์บอกมา โอเคครับ มาดูเลย ก็การหาโดมจงหาโดเมนและ range ต่อไปนี้นะครับ โดเมนก็คือพิจารณาค่าทั้งหมดที่ทำให้หา พิจารณาค่า x ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า y ได้ เพราะว่าอะไรครับ มันมี x เป็นส่วน แสดงว่าโดเมนคืออะไรครับ โดเมนคือส่วนไม่เท่ากับศูนย์เนาะ ก็คือ x ไม่เท่ากับศูนย์ครับ แต่ถ้าเป็นค่า range ค่า range ก็ต้องจัดอะไรครับ จัด x เทอม y เนาะ ก็ย้าย x ขึ้นไปคูณครับ จะเป็น x คูณ y เท่ากับ x บวกหนึ่งแล้วก็อะไรครับ ย้าย x ไปลบกลายเป็น x y ลบ x เท่ากับหนึ่งดึง x ออกกลายเป็น y ลบหนึ่งเท่ากับหนึ่ง x ก็เท่ากับอะไรครับหนึ่งส่วน y ลบหนึ่งก็คือ ส่วนไม่เท่ากับศูนย์ครับ y ลบหนึ่งไม่เท่ากับศูนย์เนาะ ก็ได้ y ไม่เท่ากับหนึ่งครับ อันนี้ค่า range ของมัน ความจริงเนี่ยไอ้รูปแบบ 8.2 เนี่ยมันมีสูตรโกงด้วยเนาะ แต่พี่ไม่ให้ดีกว่า เดี๋ยวแบบสมองน้องมันจะรกเกินไป <laughs> พี่ก็จำไม่ได้เด็กพี่ก็ใช้วิธีการคูณไขว้นะครับ เจอแบบนี้แนะนำให้คูณไขว้ คือถ้าจะหา range คูณไขว้จัดรูป ก็ได้ว่าอะไรครับ อ่ะดูโดเมนก่อน โดเมนก็คือส่วนไม่เท่าศูนย์เนาะ ก็คือ 3x ลบ2ไม่เท่าศูนย์ครับ ได้ว่า x ไม่เท่ากับ2ส่วน3ส่วนค่า range ก็คือคูณไขว้ ก็คือ 3xy ลบ 2y เท่ากับ 2x บวก1เนาะ ก็ได้กลายเป็นอะไรครับ 3xy ลบ 2x เท่ากับ 2y บวก1ดึง x ออกครับกลายเป็น 3y ลบ2เท่ากับ 2y บวก1ก็ได้ว่าอะไรครับ x เท่ากับ 2y บวก1ส่วน 3y ลบ2เนาะ ก็ค่า range คือส่วนไม่เท่ากับศูนย์ครับ 3y ลบ2ไม่เท่ากับศูนย์ y ไม่เท่ากับ2ส่วน3ครับ ตามนี้ อ่ะต่อมาฝั่งนี้ครับ ก็อันนี้พิจารณาค่าโดเมนก่อน โดเมนคือ x ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า y ได้นะ อันนี้คือน้องแทน x อะไรอะลงไปอะแม่ง y ก็มากกว่า y แม่งก็หาค่าได้หมด น้องจะแทนลบ มันก็หาค่า y ได้ น้องจะแทนศูนย์มันก็หาค่า y ได้ น้องจะแทนบวก มันก็หาค่า y ได้ เศษส่วนทศนิยมหาได้หมด แสดงว่าอะไรครับ โดเมนคือ x เป็นสมาชิกจำนวนจริง เออจำไว้นะ ค่าถ้าแบบว่าแทนหาอะไรก็หาได้ ให้น้องตอบว่า x เป็นสมาชิกจำนวนจริง ต่อมาค่า range ครับ ก็คือจัดอะไร จัด y จัด x เทอม y เนาะ ก็ได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ y ลบสามนะครับ แล้วจำได้ไหมครับกำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์แสดงว่า y ลบสามก็ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ y เลยมากกว่าเท่ากับสามก็แบบนี้ครับ แบบนี้เนาะ ต่อมาครับ ต่อมาอันนี้เนี่ยคือ y เท่ากับ x กำลังสองบวก 4x ลบ6เนาะหาค่าโดเมนก่อน เพราะว่าอะไร คือโดเมนอ่ะมันคิดยังไงอ่ะมันก็หาค่าได้หมดเลย ก็น้องแทน x เป็นอะไรมันก็หาค่าได้หมดแต่ว่าโดเมนเป็นจำนวนจริงครับ ส่วนค่า range เนี่ยมันต้องจัด y ในเทอม x อ่ะพี่จะใช้วิธีที่พี่คิดว่าเด็กบางคนอาจจะผิดให้ดูก่อน y เท่ากับ x กำลังสองบวก 4x ลบ6เนี่ยน้องก็จัดกำลังสองสมบูรณ์ครับกลายเป็น x กำลังสองบวก 4x จำไว้นะการจัดกำลังสองสมบูรณ์เนี่ยเอา2หารพจน์กลางนะครับบวกเข้าลบออก4หาร2ได้อะไรได้2บวก2กำลังสองลบ2กำลังสองลบ6ครับเพื่อปรับให้ค่าเหมือนเดิมเนาะไอตัวเนี้ยเพื่อปรับให้ค่าเหมือนเดิม อันเนี้ยเราเรียกว่าเทคนิคการเพิ่มพจน์ท้ายนะครับได้เป็น y เท่ากับ x บวก2กำลังสองลบ4ลบ6ได้ลบ10นะครับกลายเป็นอะไรครับกลายเป็น x บวก2เท่ากับ y บวก10เราก็ได้ว่าอะไรครับคือ x บวก2กำลังสองมากกว่าเท่ากับ0ใช่ปะ y บวก10ก็เลยมากกว่าเท่ากับ0ครับ y เลยมากกว่าเท่ากับลบ10ครับข้อนี้เลนในตอบ y มากกว่าเท่ากับลบ10ครับแบบนี้น้องคิดว่าถูกไหมครับน้องคิดว่าที่น้องทำมาทั้งหมดถูกไหมครับถูกหรือผิดครับเด็กๆคำตอบคืออะไรครับผิดนะครับใครทำแบบนี้คือศูนย์ทันทีนะครับเพราะว่าอะไรบางคนบอกว่าพี่แม่งมั่วปะวะไอ้ข้อเนี้ยพี่ยังแบบว่าอ้าง x กำลังสองมากกว่าเท่ากับศูนย์ได้เลยทำไมข้อนี้มันจะอ้าง x บวกสอง x บวกสองกำลังสองเนี่ยมากกว่าเท่ากับศูนย์ไม่ได้เด็กเห็นปะข้อเนี้ยมัน x จริงๆคือ x ไม่มีหายเลยแต่อันเนี้ยคืออะไรครับแม่งคือ x บวกสองเว้ยแสดงว่าต่ำสุดอ่ะมันยังเป็นต่ำสุดอ่ะมันยังเป็นศูนย์อยู่ปะยังเป็นอยู่ไหม3 2 1โอเคครับเด็กๆอันนี้ก็ x บวก2กำลังสองเท่ากับ y บวก10เนาะก็แสดงว่าอะไรครับก็อ้างเหมือนเดิม y บวก10มากกว่าเท่ากับ0ครับ y เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบ10เลนได้ตอบว่า y มากกว่าเท่ากับลบ10ครับอ่ะเดี๋ยวข้อนี้ mark เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่มีอีกวิธีหนึ่งให้ดูต่อมาข้อนี้ครับพิจารณาค่า x ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า y ได้เนาะมันรากคู่ root x ก็แสดงว่า x ต้องมากกว่าเท่ากับ0นะครับแล้วก็ range ก็คือจัดอะไรจัด x เทอม y root x เท่ากับ y ลบ1ครับแล้วค่า root x นั้นมันมากกว่าเท่ากับ0ใช่ปะค่าของรากคู่แสดงว่า y ลบ1ต้องมากกว่าเท่ากับ0ครับ y มากกว่าเท่ากับ1เนาะนี่ค่า range ของมันครับอ่ะออกมาก็คือหาโดเมนของ 8.6 ค่านี้รากคู่ต้องมากกว่าเท่ากับ0ครับ x กำลัง2ลบ4เลยมากกว่าเท่ากับ0เนาะได้ว่าอะไรครับ x ลบ2คูณ x บวก2มากกว่าเท่ากับ0ก็วาดช่วงครับก็คือ ลบสองสองบวกลบบวกเนาะก็ได้เป็นมากกว่าเท่ากับศูนย์คือไปทางนี้ ก็ได้ว่าอะไรครับ เพราะฉะนั้น x เป็นสมาชิกเปิดลบ infinity จนถึงปิดลบสอง union ปิดสองถึงเปิด infinity เนาะ ต่อมาค่า range ครับก็ อะไร y เท่ากับ root x กำลังสองเหมือนเดิมก่อน root x กำลังสองลบสี่ด้วย แล้วได้ว่าอะไรครับ ยกกำลังสองสองข้างครับกลายเป็น y กับ y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบสี่เนาะ แต่อันนี้คืออะไรครับ คือ y มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วย อันนี้ก็ต้องเป็น y มากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะครับ x กำลังสองเท่ากับสี่ อะไรเนี่ย x กำลังสองเท่ากับ y กำลังสองบวกสี่เนาะ y มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ เด็กๆก็อาจจะคิดว่าพิจารณาค่า y ทั้งหมดที่ทำให้หาค่า x ได้ก็คืออะไร ก็คือค่า range ของมัน เด็กๆก็จะตอบว่า y เท่ากับจำนวนจริง แล้วก็ตอบเลย ผิดนะครับ อันนี้เพราะว่าเราเชื่อมด้วยเงื่อนไข y มากกว่าเท่ากับศูนย์อยู่ ข้อนี้ range ต้องตอบว่า y มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ โอเคครับเด็กๆ เดี๋ยวต่อไปก็ไปดูโจทย์ที่พี่ เตรียมมาให้นะครับ เป็นหัวข้อเสริมครับ โอเคครับหนึ่งโอเคครับ ต่อไปจะเป็นการหา inverse ความสัมพันธ์เนาะ ก็ย้อนกลับมาหน้านี้ก่อนนะครับ inverse ของความสัมพันธ์เนี่ยมีสองแบบเนาะ ก็คือ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะสลับได้สองแบบความจริงอ่ะ พี่ไม่ได้เขียน คือ สลับ ผลคูณ คาร์ทีเซียน ซึ่งอันเนี้ยมันไม่ค่อยนิยมทำกันไอ้สลับผลคูณคาร์ทีเซียนอ่ะอีกอันนึงคือ สลับเงื่อนไข ไอเนี้ยเขานิยมทำกัน ก็จะมีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นคู่อันดับเนี่ยเอ้ยจะมีสามแบบเนาะ ถ้าเป็นคู่อันดับเนี่ยมันจะสลับ x y ถ้าเป็นสมการเนี่ยจะสลับตัวแปร x กับ y เนาะ ถ้าเป็นกราฟเนี่ยมันจะสะท้อนเส้นตรง y เท่ากับ x นะครับ มาดูโจทย์กันดีกว่า เออ แล้วก็อย่าลืมเด้อ โดเมนของความสัมพันธ์ inverse เนี่ยเท่ากับ range นะครับ range ความสัมพันธ์แล้วก็ range ความสัมพันธ์ inverse เท่ากับโดเมนความสัมพันธ์เนาะ มา <coughs> โอเค ก็ได้ว่าอะไรครับ r inverse เท่ากับเซต คู่อันดับ c 1คู่อันดับ2 2แล้วก็คู่อันดับอะไรครับ2 3เนาะ ต่อมาอันนี้ r inverse คืออะไรครับ เราจะสลับตัวหลังเนาะ ก็คือเป็นสมาชิกจำนวนจริง cross จำนวนจริงบวกโดยที่ x เท่ากับ y บวก1ส่วน2นะครับ แต่เขาไม่นิยมตอบกัน x เทอม y เขานิยมตอบกัน y เทอม x นะครับ x เท่ากับ y บวก1ส่วน2ก็ได้ว่า 2x เท่ากับ y บวก1 y เท่ากับ 2x ลบ1ครับ ข้อนี้ก็คือ 2x ลบ1แบบนี้ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ r inverse เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก a cross b โดยที่ x เท่ากับ y กำลังสองนะครับ โอเค แต่เนี้ย x ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ด้วยนะ เออ เราค่อยจัดค่าเนาะ จัดค่าของมันได้ว่า r inverse เท่ากับเซตคู่อันดับ x y เป็นสมาชิก a cross b โดยที่ y เท่ากับบวกลบ root x นะครับ คือปลดกำลังสองต้องใส่บวกลบนะ x มากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ แบบนี้ ส่วนนี้ก็สลับเหมือนเดิมเลยนะ ก็เป็น x เท่ากับ2ส่วน y บวก1ก็ได้ว่าอะไรครับ y บวก1เท่ากับ2ส่วน x y เท่ากับ 2x ลบ1อันนี้คือเป็น inverse เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อมานี้ก็สลับไปเลย ถ้าเป็น inverse เนี่ยก็คืออะไรครับ ถ้าเป็น r inverse ก็ได้ว่า x เท่ากับ 2y บวก1ส่วน y ลบ3คูณไขว้ครับ ได้ว่าเป็นอะไร xy ลบ 3x เท่ากับ 2y บวก1ก็ได้ว่า xy ลบ 2y เท่ากับ 3x บวก1ดึง y ออกนะครับ กลายเป็น x ลบ2คูณ y เท่ากับ 3x บวก1 y เท่ากับ 3x บวก1ส่วนด้วย x ลบ2นะครับ อันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ inverse แล้วเนาะต่อมาครับก็เหมือนเดิมความสัมพันธ์ inverse เนาะ x เท่ากับ root 2y บวก1อันนี้ต้อง x มากกว่าเท่ากับ0ด้วยนะครับ ต้องกำหนดด้วย ยกกำลังสองสองข้างครับจะเป็น x กำลังสองเท่ากับ 2y บวก1กลายเป็น y เท่ากับ x กำลังสองลบ1ส่วน2นะครับ เมื่อ x มากกว่าเท่ากับ0ครับ อันนี้คือความสัมพันธ์ inverse เรียบร้อยแล้ว โอเคปะมา ถ้าเป็นอันนี้นะครับก็คือ ก็สลับก่อนเนาะ r inverse เท่ากับอะไรครับ y กำลังสองบวก x กำลังสองเท่ากับ1ก็ได้เป็น y กำลังสองเท่ากับ1ลบ x กำลังสองเนาะ y เท่ากับบวกลบ square root 1ลบ x กำลังสองนะครับ โอเคครับ ก็มีแค่นี้เนาะโอเค เด็กๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับหัวข้อความสัมพันธ์เนาะครั้งหน้าครับ ครั้งหน้า เราจะมาต่อในหัวข้อฟังก์ชันนะครับ ซึ่งฟังก์ชันเราก็มีโอ้มีแบบกระหน่ำ summer sale เลย เออ โอเคหลังจากจบฟังก์ชันเสร็จแล้วอะเราก็จะมาหา เอ้ยเราก็จะมาวาดกราฟกันเนาะโอเคครับสำหรับวันนี้พี่ว่าเด็กๆเก่งมากละก็โชคดีครับพี่ไปครับ สวัสดีครับ bye